สวัสดีจ้า วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ รอบเย็น เตรียมหวดแล้ว ล้างหวดสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะป้าติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน นี่ค่ะข้าวเหนียว ป้าติ๋มแช่ไว้แล้ว สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะป้าติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน นี่ค่ะข้าวเหนียว ป้าติ๋มแช่ไว้แล้ว นึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวแช่ได้ที่แล้วก็ ใส่หวดเนาะ ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ก็นะคะ ก็ไม่ต้องนึ่งเยอะ นึ่งพอดีพอดีเนาะ ข้าวสักกิโลหนึ่ง สองคนตายายนะคะ ป้าติ๋มก็อยู่กับลุงสองคนวันนี้ นะคะ มาด้วยค่ะ อยากทานข้าวเหนียวนะคะป้าติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวแล้ว นึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวกระดูกงูเนาะ ข้าวเหนียวกระดูกงูเนาะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าติ๋มเอาข้าวเหนียวไป เอาข้าวเหนียวใส่หวดก่อนนะคะ เตรียมจะนึ่งกัน สวัสดีจ้า วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ รอบเย็น เตรียมหวดแล้ว ล้างหวดสะอาด ข้าวเหนียวแช่ได้ที่แล้วก็ ใส่หวดเนาะ ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ก็ สวัสดีจ้า วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ รอบเย็น เตรียมหวดแล้ว ล้างหวดสะอาด สวัสดีจ้า วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ รอบเย็น เตรียมหวดแล้ว ล้างหวดสะอาด ไม่เคยนะคะป้าติ๋มยังไม่เคยทานข้าวเหนียวตอนเย็นสักที จะลองดูเนาะ นะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าติ๋มเอาข้าวเหนียวไป โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าติ๋มเอาข้าวเหนียวไปข้าวเหนียวสังดีนะคะป้าติ๋มสีเอง นะคะ สังเลย อ่อนด้วยนะคะ ข้าวเหนียวแช่ได้ที่แล้วก็ ใส่หวดเนาะ ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ก็ นึ่งข้าวเหนียวทานกันนะคะ อยู่สองตายายเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทานข้าวกับป้าติ๋มเด้อ ทานข้าวเหนียวนะนึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวกระดูกงูเนาะ ก็ไม่ต้องนึ่งเยอะ นึ่งพอดีพอดีเนาะ ข้าวสักกิโลหนึ่ง สองคนตายายนะคะ ข้าวเหนียวสังดีนะคะป้าติ๋มสีเอง นะคะ สังเลย อ่อนด้วยนะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าติ๋มเอาข้าวเหนียวไป ข้าวเหนียวสวย อ่อนมากนะคะ เพราะว่า ข้าวเหนียวปลูกเอง นะคะ ก็ วันนี้จะ สวัสดีจ้า วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ รอบเย็น เตรียมหวดแล้ว ล้างหวดสะอาด ข้าวเหนียวแช่ได้ที่แล้วก็ ใส่หวดเนาะ ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ก็ นึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ติ๋มก็อยู่กับลุงสองคนวันนี้ นะคะ มาด้วยค่ะ อยากทานข้าวเหนียวนะคะติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวแล้ว ก็ไม่ต้องนึ่งเยอะ นึ่งพอดีพอดีเนาะ ข้าวสักกิโลหนึ่งสองคนตายายนะคะ ข้าวเหนียวสังดีนะคะป้าติ๋มสีเอง นะคะ สังเลย อ่อนด้วยนะคะ นึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวเหนียวแช่ได้ที่แล้วก็ ใส่หวดเนาะ ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ข้าวเหนียวแช่ได้ที่แล้วก็ ใส่หวดเนาะ ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ก็ ไม่เคยนะคะป้าติ๋มยังไม่เคยทานข้าวเหนียวตอนเย็นสักที จะลองดูเนาะ นะคะ ติ๋มก็อยู่กับลุงสองคนวันนี้ นะคะ มาด้วยค่ะ อยากทานข้าวเหนียวนะคะติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวแล้ว นะคะ ก็ นึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าติ๋มเอาข้าวเหนียวไป โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าติ๋มเอาข้าวเหนียวไปนึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ ข้าวเหนียวแช่ได้ที่แล้วก็ ใส่หวดเนาะ ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องนึ่งเยอะ นึ่งพอดีพอดีเนาะ ข้าวสักกิโลหนึ่งสองคนตายายนะคะ ไม่เคยนะคะป้าติ๋มยังไม่เคยทานข้าวเหนียวตอนเย็นสักที จะลองดูเนาะ นะคะ ข้าวเหนียวแช่ได้ที่แล้วก็ ใส่หวดเนาะ ก็เตรียมหม้อตั้งน้ำตั้งไฟไว้แล้วนะคะ ก็ ไม่เคยนะคะป้าติ๋มยังไม่เคยทานข้าวเหนียวตอนเย็นสักที จะลองดูเนาะ นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะป้าติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน นี่ค่ะข้าวเหนียว ป้าติ๋มแช่ไว้แล้ว นึ่งก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะป้าติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน นี่ค่ะข้าวเหนียว ป้าติ๋มแช่ไว้แล้ว ไม่เคยนะคะป้าติ๋มยังไม่เคยทานข้าวเหนียวตอนเย็นสักที จะลองดูเนาะ นะคะข้าวเหนียวสังลีนะคะป้าติ๋มสีเอง นะคะ สังเลย อ่อนด้วยนะคะ ไม่เคยนะคะป้าติ๋มยังไม่เคยทานข้าวเหนียวตอนเย็นสักที จะลองดูเนาะ นะคะนึ่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะป้าติ๋มจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะทุกคน นี่ค่ะข้าวเหนียว ป้าติ๋มแช่ไว้แล้ว ข้าวเหนียวสังลีนะคะป้าติ๋มสีเอง นะคะ สังเลย อ่อนด้วยนะคะ